ตำรวจเมืองโอ่งนะคะแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะได้มีการเปิดหมู่บ้านในการตรวจค้นหายาเสพติดนะคะค้นหากลุ่มเป้าหมายกันค่ะ พันตำรวจเอกอนุภาพศรีนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้ผนึกกำลังร่วมกับนายสมบูรณ์ศิริเวชนายอำเภอเมืองราชบุรีเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดอปพรกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจังหวัดทหารบกรวมกว่าสองร้อยนายเข้าทำการปิดล้อมหมู่บ้านรางไม้แดงหมู่ที่หกตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีหลังจากสืบทราบว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีการซื้อขายยาบ้ากันเป็นล่ำเป็นสันโดยแบ่งการทำงานออกเป็นสี่ชุดเข้าทำการจู่โจมตรวจค้นบ้านเป้าหมายโดยเฉพาะที่บ้านเลขที่หกสิบสามหมู่ที่หกตำบลเจดีหักซึ่งเป็นบ้านของนายจรูญผู้ห้อย เป็นบ้านเป้าหมายแรกที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ระดมกำลังเข้าทำการตรวจค้นพบยาบ้ารวมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเม็ดยาไอซ์เจ็ดกรัมเงินสดจำนวนหนึ่งอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์สองกระบอกลูกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองจำนวนสองลูกและได้ผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นสี่คนนอกจากนี้ยังพบผู้ต้องหาตามหมายจับของสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีในข้อหาพยายามฆ่าอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมของกลางทั้งผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีให้ดำเนินคดีต่อไป ซึ่งการตรวจค้นดังกล่าวนั้นสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเคยเข้าทำการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในหมู่บ้านแห่งนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถจับกุมได้เพราะบรรดาพ่อค้ายาเสพติดนั้นไหวตัวได้ทันเพราะมีการติดตั้งกล้องกล้องวงจรปิดไว้ตามบ้านทำให้เห็นว่ามีใครเข้าไปในบ้านจึงพบเพียงแต่ของกลางแต่การตรวจค้นในครั้งนี้พ่อค้ายาเสพติดที่เป็นเอเย่นใหญ่นั้นก็ยังคงหลบหนีไปได้ แต่อย่างไรก็ดีบรรดาผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยที่ทำการจับกุมมาได้ครั้งนี้ก็จะสามารถสาวไปถึงเอเย่นใหญ่ได้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการออกหมายจับต่อไป
ลูกอ่ะ
เน้นหลักที่บ้านหลังนี้
มีอุปกรณ์การเสพใช่ไหม
เออแล้วก็มียาด้วยยา
อืม นี่ได้บ้านหลังไหนพี่
ไม่ได้หลัง
หลังนี้ไง
ที่เดียว